เซียมซีค้าง เซียมซีหล่นสองไม้เอ้ยหล่นไม้หนึ่งแต่ค้างกันหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
คือบ่มีเลข
เอ้า
นี่เด้พ่อ
ไม่แม่ง53 537
หมากอีหยังก็คือเอิ้นหมากหยังก็
537
มังกร
เออมังกร
โอ้แก้วมังกร
แก้วมังกร
เกี่ยวกับพวกหมูนั่นแหละ
นี่เลขตัวนี้ของแท้ต้น
อุ้ย อุ้ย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 
นี่แหละของแท้
กล้องคอยกล้องคอยมาที่นี่
โว้วกล้องกระหมุนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยมาที่นี่ของแท้เลยของแท้เลยท่านผู้ชม
ครับพี่น้อง
ขอทองแรสวัสดีครับผมขอทองแรไหนนะไหนนะ
สวัสดีครับผมสวัสดี
เบิ้งกันนะ
FC ทุกๆท่านเลยครับที่ติดตามรับชมในช่องของอำพล channel ครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่ง เหมือนเดิมครับ
จะไปยืนหมอมอเดียวได้
จะมาตามต่อเลขศาลปู่ขุนหาญของเราครับ ซึ่งงวดที่แล้ว
ไป
เลขถ้วยแก้วที่
ตามต่อครับผมให้พ่อทำงาน
FC บางท่านเพิ่นก็เห็นเป็น518 516เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้มาตามกันต่อเลยครับมื้อนี้มากอะ
ครับผม
เป็นเวลากลางคืนครับกระดึกเนี่ย
ร้านของห้องนะครับผมนะครับ
เดี๋ยวตามกันต่อเลยแล้วก็ติดตามรับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยครับ ว่าปู่ขุนหาญ เพิ่นสิให้โชคเฮาตัวใดครับ
นี่ครับผม
ไปนำกันเลยครับผม
กับปู่ขุนหารนะครับผม
กำลังมาหอดใหม่ๆเลยครับ
ศาลเจ้าพ่อขุนหารนะครับ
หอดมันหมาดๆเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเข้ามาขอโชคขอลาภมาตามต่อนะครับผมเลขงวดที่แล้วเนี่ยเลขแก้วนะครับผม เลขแก้ว518นะครับผมเข้าเต็มๆนะครับ วันนี้มาตามต่อนะครับผม
แต่ว่ากวาดพื้นจักหน่อยพ่อ
เอา แต่ว่า
ฮะ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ถ้วยละเขตละขะมีผลไม้ด้วยมีคนมาไหว้ด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูเอาถ้วยวางจุดตรงนั้นก่อนว่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูไปทีละอันเลยว่าเห็นยังไงแบบไหนนะครับอย่าเพิ่งไปแตะต้องมันนะครับผม นะครับ
ใส่เบิ่งก่อน มันนี่ก็กวาดซะ
ไป นี่ครับผู้ค้นหา
เดี๋ยวทำความสะอาดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านผู้ชมเลย นี่แหละกับถ้วยกับถังกับนี่เนาะ
ครับ
ผู้ค้นหาถ้วยแก้วนี่แหละนะครับผมนี่เห็นว่า ขอโชคขอลาภปู่ได้เลยนะครับผม นะครับขอโชคขอลาภปู่ได้เลย
เดี๋ยวทำความสะอาดกันเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ ไม่ว่าอีหยังตกใจเลย ชมเออกับปูขุนหารช่องอำพลเห็นไหม พี่เทของเฮานี่นะครับ
ทำความสะอาดจักหน่อยก่อนพี่น้องแมงมันหลาย
แม่นี่มันหลายเลย
ยามแลงอยู่กลางทุ่งน้ำ
โอ้ยแม่งหลายจริงท่านผู้ชมนะ
กวาดจักหน่อยก่อนพี่น้องเนี่ย
นี่มีถ้วยนี่พร้อม
จะแมง
ถ้วยนี่ก็มีว่าเดี๋ยวจับถ้วยแล้วกูเดี๋ยวเฮา เดี๋ยวพอต้องรอจุดธูปจุดอย่างก่อนเดี๋ยวผมก็จุดธูปเหมือนกัน นะครับ ขอผู้ขอโชคขอลาภปูเด้อลูกหลานมาขอ ของงวดวันที่16
นี่แหละครับพี่น้อง ทำความสะอาดจักหน่อยก่อน
16 พฤษภาคมนี้นะปูเด้อ2563 64นี่บอกผิด
เดี๋ยวจากนี้ไปก็จุดธูปจักหน่อยกันพี่น้อง กราบไหว้ เจ้าพ่อขุนหาญของเฮาก่อน
ขอปิดไฟ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นะครับแต่ก็ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กับปู่ขุนหาญ ถ้าว่าเห็นถวยเห็นยังไงนะควร
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไปดูครั้งเดียวนะ
แม่
เดี๋ยวค่อยไปดูครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชม ขอไหว้ก่อนนะ
เดี๋ยวจุดธูปไหว้จะข้าวก่อนพี่น้อง
แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอจานไปตรงนี้ เปิดจานมันไล่ไหลท่านผู้ชม โอ้ พูดแล้วก็ขนลุกนะท่านผู้ชมนะ พอเราขนลุกเติบอยู่ด้วย นะครับมาที่ได้ขนลุกกันนะคนนะ มากี่ครั้งกี่ครั้ง
เพราะว่ารู้สึกว่าบารมีเจ้าพ่อเพิ่นแห้งนะเพิ่นเหมือนจะ
เนี่ย
สื่อสารอหย่างกับ
ครับมีผลไม้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูทีเด็ดนะครับเห็นแล้วผลไม้นะครับ เด้อตรงๆนะปูเด้อ งวดนี้ตรงๆเลยปูเอาเข่าสามโตตรงๆเลย ให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้ฮือฮ่า ให้เพิ่นได้ฮือฮ่าคักๆได้กับปูคักๆตรงๆสามโตตรงๆงวดนี้นะปู
คนหนีเนาะ ขอคนหนีเลยจ้ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาขอพร้อมกันนะครับผมนะครับช่วงที่ผมจุดธูปอยู่นะ ขอพร้อมกันครับ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ครับ เราปู ครับ เมื่อกี้ของแท้นะครับ ได้ยิน นะปูนะ
เขย่า
ใครเอาเซียมซีก่อนเลย
เปิดงานก็เลยสิ
ครับว่าเขย่าเซียมซีก่อน
กูเอ้ย
ไปแป๊บนึงเด้อ นะครับ
เด้อ
ได้ยิน ผมรู้
จุดถูกปุ๊บปูเราก็ทักเลยนะ เดี๋ยวหลวงพ่อเขย่าเซียมซีนะพี่น้อง ข้าง
เซียมซีค้าง เซียมซีหล่นสองไม้เอ้ยหล่นไม้หนึ่งแต่ค้างกันหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
คือบ่มีเหล็ก
เอ้า
นี่เดี๋ยวพ่อ
2 1
ครับ
เอาตัวค้างมา
2 1เอาตัวค้างมา
ตัวค้างมาปึ๊บ
3
3 2 1 3
213ครับพี่น้อง
เซียมซีหมดเนี่ย
โอเคครับผม ตามนั้นครับ มานะครับ
ไปละ
นี่ที่บอกว่าเห็นเป็นเลขผลไม้นะครับผมนะครับเห็นเป็นเลขผลไม้นะเห็นไหมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ นานเห็นไหมศูนย์มั่งกั้งเลย นะครับมาหยิบผลไม้นะ
หยิบมาเบิ้งพ่อหยิบมาเบิ้ง
เอาทั้งจานทั้งไหน
เอาถูกผลเอามาเหมือนหมดรวดนะเอามาหมดเลย ปูเอ้ยลูกหลานขอเบิ้งให้ปูเด้อ นะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเลยผมอยากให้ผู้ชมได้ดูกับตานะครับ เบิ้งกันเด้อเอามีใบบัวพร้อมใบยังนี่ เอาใบนี้ออกก่อน ใบนี้ออกก่อน นะครับพี่ครับผม เบิ้งเอาไปที่นี่
โอ้
พูดนะ
โอ้เลข
เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อบางทีอันนี้บักม่วงมันมาแบบนี้ปะบักม่วงนั่นนี่ เอากองข่อยกองข่อยกองข่อย
ม่วงหยัง
เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเสียเอานี่อยู่กลางวะ
แมน
อยู่กลางจับกลาง จับกลางนะ แล้วแต่บุคคลท่านไหนจะเห็นนะ อันนี้คือเป็นเลขบักม่วงนะ อันนี้อยู่ซ้ายมือใช่ไหม อันนี้อยู่ขวาอยู่ขวานะครับ
อันนี้ตำแหน่งมันอยู่หรอ
ตำแหน่งมันอยู่อย่างนี้นะกวน
แมน มันจะเป็นเลขตัวน่ะ
กันนั่นลากันยังว่าเห็นชัดๆคือเลขศูนย์ยังบอกนะกวนว่าน่ะ
มันเหมือนเลข8ต่อเนี่ยเป็น883อ่ะ803อ่ะ
803 หรือ05
3 แมนหาก็ได้
ตรงนี้ข้างบนเนี่ยถ้าไม่5ก็3
แมน
นี่ดิหัว3ดำๆ
โอ้แมนนี่หลีครับพี่น้อง
อุ้ยหอมบักม่วง
โอ้ยข่อยคือขน
ม่วงกะล่อนตัวนี้ไหม
คือขนหัวลุกทั้งหัวว่ะ เจ้าเป็นหูบจนเดี๋ยวนี้จับของไปนั่มนี่ขนหัวลุกทั้งหัวเลยบอกยังไงจะไป
แสดงว่า
ท่านไหนเห็นเหมือนผมบ้างเนี่ยนี่
โอ้หมาก
แม่งจ่อ
53 537
ยังก็คือเอิ้นหมากยังก็
537
มังกร
มังกร
โอ้แก้วมังกร
แก้วมังกร
กับพวกนั้นแหละท่านไหนที่เห็นนะ นี่ตรงนี้เห็นไหมเอาให้ดูแก้วมังกร
โอ้เลขมะม่วงเนาะ
อันนี้เลขแก้วมังกรพวกหัวท่านผู้ชมเห็นแบบไหนนะแต่ว่ามักจะเลขบะม่วง
อืม
นะครับ8ตรงนี้มีตรงนี้8นะตรงนี้ถ้าไม่3ก็5เพราะว่า3มันจะอยู่ข้างบนเนี่ยอยาก3ลงมาเห็นไหมเงี้ย ตรงนี้เหมือน3เหมือน5
แต่ว่าเหมือนเลขหาเนาะหางมันเนี่ย
แมนแต่ถ้าปิดตรงนี้จะเป็น5แต่ถ้า
เออคือ อืม
แม่น
เปิดจะเป็น3ตรงนี้0ชัวร์แล้วก็ อันเนี้ย
มันหยังอ่ะ
เบิ่งบออก
จักแล้ว
คล้ายๆ3อ่ะ
บ่สามกับหาไป
บ่แม่นพ่อเห็นนี่พ่อเบิ่งนี่ตัวนี้เป็นเก้าว่ะ ตัวนี้เป็นเก้าแต่ว่าหากับเกตนี่อยู่นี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 ่
อ๋อเป็น 75
โอ้อีหลีตัวนี้แม่ 75
นี่นี่หากับเกตนี่
โอ้อยู่ในตัวนี้พ่อ
เออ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 เห็นว่าน่ะ
โอ้
เห็นว่านี่
จะผู้ชมเห็นไหม
759ตัวขนาด
แม่นบ่
75นี่เลขเก้านี่
เออตีโอ้น่ะเออนั่นแม่นอยู่นั่นตัวน่ะ
759ครับนี่
เห็นไหมท่านผู้ชม
อืม
นี่แหละเห็นไหม นี่นะ
ผลไม้
นี่จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่
อืม
มันดูเหมือน3ถ้าปิดตรงนี้จะเป็น5ตรงนี้8นี่0นี่3นี่ตรงนี้เหมือนคล้ายๆเป็น9ถ้าไม่9ก็5หรือที่ว่าพ่อบอกงี้ นะครับ โอเคนะครับผมใส่ละเบิ้งกันหน่อยมีแก้วพ่อ
ใบอย่างไร
ใส่ ใบยังไม่เบิ้งนะ
อุ้ย
วางมือพ่อวางมือ
มันเลขบ่
เรียกอีกแล้วที่นี่มา
โอ้ โห
ใส่
เอ้า
ใบไม้ก็มีเลขที่นี่
เอ้าแม่นบ่ล่ะพ่อ
1341พอมันแม่นบ่น่ะ
เอ้าเลขยังชัดเลยน้องอามนี่
อันนี้คือพ่อเห็นดิเอา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยแม่นอยู่นะคุณ 41
เบิ่งดีๆเด้อมันเป็นเลข4ตัวบ่
นี่341นี่
เดี๋ยว
เบิ่งดีๆเด้อขนาดใบไม้เด้นี่
โอ้
341
341แต่ว่ามองไล่นี่ถ้าว่า341กับ 541ปิดตัวนี้ไว้ปุ๊บเป็นหาพันที่
ตี อืม
แม่นครับ
นี่เด้อปุ๊บหาวะ
อืม
541
341 391ก็ได้
แม่นคือจังเก่าเนาะ
แม่นคล้ายๆเก้า
เอากับบ่หูกันแล้วแต่ท่านผู้ชมที่เบิ่งเอาเด้อ
ใบไม้ก็เป็นเลขเอาเดี๋ยวต้นนี้เพิ่น
เบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งน้ำกัน
มองนี้เนาะ
นี่ล่ะ
แล้วก็ได้หาว่าเบิ่งมองไลายมองเลขไลายบ่แม่นเด้คือมันเห็นมาแบบนี้เอาอยู่ในปู
ที่จะ
เลขจานเลขแก้วเพิ่น
ที่
<laughs> ตกลงแก้วผิดหวังเด้อบ่มีแก้วไปนี่
หาเบิ่ง
อันนี้มีไหม อันนี้ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมสิเบิ่งเอาเด้อ นี่7 5นี่3นี่หานี่8
ห้า อืม
เบิ่งบ่ออกตาบ่ดี
อันนี้ดูทีละจานนะครับดูทีละจานนะครับ อันนี้จานนี่แบบนี้เนาะ
อืม
แม่นอันนี้จานหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
อ้าวเบิ่งแล้วปุ๊บก็เอาไปเก็บเลย
เอาเก็บเลยพ่อ
อันนี้จานหนึ่ง
โอ้
เอ้า6นะควน
เบิ่งละเอียดเลย
617 นี่
ถ้วยน้อยเหรอ
6ปะ
แก้วน้อยก็มีบ่อีก
โอ้ย
แก้วน้ำจิ้มให้เบิ่ง
แต่คนอีหลีนะควน
แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่
เดี๋ยวเคยเบิ่งไหนล่ะ
6นี่
แมน
617
617
ห่วย
นี่ครับนี่เลขถ้วยแก้วนี่
617 ท่านผู้ชม
7
617 ตืด25 25
2 หาอยู่ติดกันเลยข้างล่าง
25
อันนี้แก้วน้อยแม่นบ่นี่
เนี่ย
แก้วน้อย
แก้วน้อย
แก้วน้อยแก้วน้อย
อ้าวปูเสียแก้วหมดเลยนะปูเนาะไปแล้วจะเบิ้งเอาเด้ท่านผู้ชมอันนี้คือเราเห็นอย่างนี้นะคือเราเห็นแบบนี้เองนะครับ
ถึงว่าอยากให้พี่น้องรับชม ไปพร้อมๆกันนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ไหม
มีแก้วน้อยแก้วใหญ่
617
7
แต่ถ้าดูลายนี้จะเป็น3ถูกไหม
แมน
เห็นไหม3ไหม
ก็สามเลยนะ
63
63
แต่เบื้องล่างนี่
617 กับ25นี่
617แมน2หาข้างล่าง
นี่
1 2หา
เบิ่งจานลางบ่มีเลขติ
โอเคเบื้องจาน
เบิ่งเอาแก้วน้อยออก
นะครับจะให้ดูใหม่ทบทวนใหม่นะครับแป๊บนึงนะ นี่นะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ นี่
แก้วน้อย
617แล้วก็ 25ดูตรงนี้
เอ๊
นี่เป็นเดนี่
ดูจะคล้ายเป็น 3
เลขตัวนี้คล้ายๆ76เนาะ
จักว่า
แม่นบ่น้องอามมึงนี่
ตาบ่ดี
76 บ่นี่
เมียนอยู่มั้ง
ไม่รู้อาเบิ่ง
อย่ามาว่าเด้อเบิ้งเลขหลายตัวครับว่ายังสี่ยังสั่นบ่แม่นเด้อครับคือเฮาเบิ้งเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะเฮากับเบิ้งจังซี่เนาะ นะครับแล้วแต่ท่านผู้ท่านไหนที่จะเห็นเพราะว่าบางทีผมก็ดูไม่ทั่วนะครับเราก็ต้องมาดูย้อนหลังว่าเพื่อนให้เข้าแบบไหนยังไงกัน
พระ
นะครับ
ก็สิว่ามาหาเลข เอาตัวเลข
นะครับเอา ไปที่นี่เบิ้งอีกไปที่นี่ มีบริจารมันไป
บ่แม่นกระจานนี่บ่เบิ่งแล้วบ่
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
บ่เบิ่งเลยล่ะ
เบิ่งไป
บ่เบิ่งตะแก้วหน่อยเพราะมันตั้งเทศมานำกัน
เห็นแต่31อันนี้31
นี่ นี่เป็นหยัง
นี่เป็น2
โอ้
2นี่31ไป
บนเบิดแล้วติ
เอาอันนี้เอาไปเก็บก่อน อันนี้ไปเก็บก่อน เก็บจัดการแล้วว่าหัน เก็บเบิ้งถูกจานแล้วพ่อแล้ว
พอแล้วเนาะเอาโอเค
พุ่นเด้พ่อ
เอาล่ะ
วางอยู่บนลองหยิบมาเบิ่ง
เฮ้ย เอาท่านผู้ชมถ้วยแก้วถ้วย
นี่เลข
หุย
เอ้า
ตัวนี้ของแท้ต้น
อุ้ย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 
นี่แหละของแท้
กล้องคอยกล้องคอยมาที่นี่
โอ้
กล้องก็หมุนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยมาที่นี่ของแท้เลยของแท้เลยท่านผู้ชม
ของแท้ตัวนี้
โอ้ยห้องสิปราสาทแตกตื่นหมดแล้วที่นี่
โอ้ตั้งแต่หาเลขมาก็บ่เคย
โอ
โอ้
้
เห็นเลขอหย่างที่ชัดขนาดนี้พี่น้อง
ยพ่อ
กลัวสิพ่อตัวนี้ผ่านมาหลายจาน
ของแท้นะกวน
ของแท้อยู่นี่ครับพี่น้องเนี่ย
ของแท้เลยของแท้เลย นี่ โอ้ยขนลุกเบิ้งท่านผู้ชมเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอามาที่นี่
เจ็ดคือหยังวะนะเจ็ดคือสอง
2 คักคัก9คัก
2
สองสองเก้า
คัก 5คักคัก6คักคัก
2
สุดยอดสุด
เห็น
9 5 6
ยอด
ข่อยคือขนลุกเฮ้ยเจ็ดทุกคนเจ็ดมีหลังอีกเจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็ดข้างล่างก็มี
บ่แม่นแต่ว่าพ่อเห็นเป็นแปดเด้ตัวนี้
คล้ายๆเป็น 285
คล้ายๆ
เออบ่แต่ว่าตัวนี้
เฮ้ยว่าไม่ก็ได้ยังก่อน
พ่อเบิ่ง
285
285พะนะ
อาชาลีโอ <laughs> อ๋อไอ้ที่มีมือตลก้อีกว่าแมนตอนนี้
โอ นี่ของแท้มันเป็นอยู่ของแท้นี่อ
อยู่นี่เองพี่น้องนี่
ยู่ปิดท้ายรายการตัวนี้
โอ้ตั้งแต่หา
โอ้ยขนลุกนะคน
ไปขอโชคขอลาภกับบ่เคยเห็นเลขอีหยังที่มันชัดขนาดนี้พี่น้อง
นักวัน สไตล์เดียวกัน3ตัวตรงๆ 538แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย
ที่ 538เนาะแบบนี้เลยครับเห็นแบบเดียวกันเลยครับเนี่ยที่เห็นน่ะ
โอ้ แบบงวดนั่นติ
แบบงวดนั่นเลย
แมนเอาไว้หันละ
โอ
นะค้รับ โอ้ย ขนลุกขนหัวสู่หัวฟู่หมด ดีต้องบ่เหี่ยวแตก
เฮียสัตว์เลย
โอ้
เงื้อสัตว์เลยบัดหัวเบิ่งจบเบิ่งจบเบิ่งเงื้อพอต้องรอ
บ่แม่น เพราะว่าบ่เคยเห็น
แมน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 
คุณน่ะ
เลขชัดจังซี่มัน
เงื้อ
แมน
ก็เลยเฮียออก
สัตว์เร็ว
นี่แหละครับเป็นหยังค่อยมาตามหาตัวเลขให้พี่น้องย้อนจังซี่ล่ะผมก็เหงื่อแตกคือกันเด้
แมน ฮะ
หยัง
ฮะ
บ่หูดิ
โมโห
บ่หูที่แหลกเราจุดถูกเนี่ยมันมีเสียงตึงใส่หลังคาอยู่ในเทนึง นะครับ เอาโอเคครับผมตามนั้นครับผม ชัดๆเลยท่านผู้ชมเอ้ยเห็นมานี่ชัดๆเลยเห็นวะ
ชัดๆเลย
นี่แหละครับนี่แหละครับผมนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ6เต็มเต็ม5เต็มเต็มตรงนี้ถ้าไม่8ก็9ตรงนี้2ตรงนี้เหมือนนะครับเป็น7นะครับ ไม่ใช่ว่าดูเลขทุกตัวครบ10ตัวไม่ใช่เด้ ปู่ให้มาอย่างนี้เห็นอย่างนี้เราก็ดูอย่างนี้นะครับว่าที่ผมพามาขอโชคขอลาภอยู่มันตรงกับท่านตรงไหนตรงจุดตรงไหนที่ทุกท่านไปขอมาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น นะครับดูไว้เป็นแนวทางเอา
อาม น่ามีความรู้สึกว่าปูสิให้ซ้ำ100 538เลยกับเลขตัวนี้
แมน
ในถ้วยจานนี่
แมน
ผมรู้สึกว่าผมสังหรณ์ใจนี่ นี่แหละครับตัวนี้เลยที่ปูให้แล้วนี่ตั้งใจให้เลยนี่
โอ้ยสาธุสาธุนะปูเด้อ
ปูเราสิมอบโชคให้เฮาแล้วงวดนี้
มาอีหลีได้ขนลุกคือขนลุกสู่หัวสู่ท่านผู้ชมเอ้ยไปโอเคครับผมท่านผู้ชมเอาพ่อมาเก็บมา
แม่น ไป เอาแค่นี้เลยมันบ่
เอาแค่นี้เลยบ่เห็นอย่างเดียว
เอาแค่นี้เลยปูเราให้แล้วครับพี่น้องนี่
ปูแล้วหายแล้ว นะครับ มาพ่อให้คุณพ่อต้องแล้วเพิ่นไปเอ็นของเพิ่นเองครับผม โอ้ยท่านผู้ชมเลยเบิ่งเอาเนื้อเปียง
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อปูเอ้ยโอ้ยเปิดไฟยังกระแจก
บางคนเดี๋ยวสิว่าไว้ฟังว่า บางคนว่าเขียนไว้เลยอ้าวดูรอยเขียนมีรอยเขียนไหมให้ดูรอยเขียนเลย คนจิว่าไว้หรือเขียนหอดเกลียว
แต่ว่าเขียนพวกนี้มันเกิดขึ้นได้จังไดกันเนี่ยนะไอ้กั้นดำๆเนี่ย
แมน แมนครับผม มันเป็นธรรมชาติของมันครับท่านผู้ชม
ธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละความศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งใด อยู่ที่ใจผู้ที่ศรัทธานั่นนะควรนะ นะครับไปพ่อเพิ่นให้แล้วนะครับท่านผู้ชม
โอเคโอ้ย
โอ้ยปู่เอ้ยสาธุสาธุเด้อปู่เด้อที่ให้โชคลูกหลานให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้มีโชคมีลาภกันเด้อปู่เด้อ ปู่ขุนหาญเฮานะครับ ผมนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ
ปูเราหายแล้วงวันนี้
ผมนะครับ เห็นเต็มๆเลยเมื่อกี้เห็นชัดๆเลยผมบอกเลยโคตรชัดเลยเอาตรงแล้วก็ขนลุกสู้ด้วยนะครับกับปู่ขุนหาญนะครับ นี่แหละจนผมอึ้งแล้วก็เหงื่อแตกนะครับผมจนแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะท่านผู้ชมนะครับแต่ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดูไว้นะครับผมนะครับก็นี่แหละปู่ให้มาอย่างนี้นะครับไม่แน่
สาธุเด้อปูเด้ อ ให้เขาตรงๆ 3ตัวตรงๆโลดกะ
โชครางวัลงวดนี้อาจจะเป็นของท่านก็ได้นะครับผมก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดติดตาม
ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมในช่องของพ่อ channel กับการมาขอโชคลาภอยู่
นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็หนุ่มอาร์มคนเก่า
ศาลปู่ขุนหาญในห้องมื้อนี้กะ
อำพล channel นะครับติดตามกันไว้เลยอยากจะขอโชคขอลาภอยาก
ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนกับฝากกดไลค์กดแชร์
มีดวง
กดติดตามช่องของอำพล
ท่านติดตามไว้เลยนะครับ
channel นะครับพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกัน
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ขอตัวลาไปก่อนเอาแค่นี้ปู่ให้แล้วนะครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงรวยแล้วมาเจอกันใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ